คดีนี้ศาลพิพากษาว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีฐานะเป็นผู้แทนอื่นๆของคุรุสภา มีอำนาจร้องทุกข์รวมทั้งมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปร้องทุกข์แทนได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 241 ถึง 243/2559 พนักงานอัยการ สำนักงานอัยการสูงสุดโจทก์ คุรุสภาโจทก์ร่วม นางสาวนอหนูกับพวก จำเลย คดีทั้งสามสำนวนนี้ศาลชั้นต้นพิจารณาและพิพากษารวมกัน โดยให้เรียกโจทก์ทั้งสามสำนวนว่าโจทก์ และเรียกจำเลยทั้งสี่ ในสำนวนแรกว่าจำเลยที่1ถึงที่4เรียกจำเลยในสำนวนที่2ว่าจำเลยที่5และเรียกจำเลยทั้ง3ในสำนวนที่3ว่า จำเลยที่6ถึงที่8ตามลำดับ โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้ง8ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 91 352 353 กับให้จำเลยทั้ง8ร่วมกันคืนหรือใช้เงินจำนวน 37,341,681 บาท 25 สตางค์แก่ผู้เสียหาย จำเลยทั้ง8ให้การปฏิเสธ ระหว่างพิจารณา คุรุสภาผู้เสียหายยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์จำเลยทั้ง8คัดค้านศาลชั้นต้นไต่สวนแล้วมีคำสั่งอนุญาต ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง โจทก์และโจทก์ร่วมอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายก คำพิพากษาศาลชั้นต้น ให้ศาลชั้นต้นพิจารณาพิพากษาใหม่ตามรูปคดี จำเลยที่1และที่3ถึงที่8ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงเบื้องต้นรับฟังได้ว่าโจทก์ร่วมเป็นนิติบุคคลตามพระราชบัญญัติครูพ.ศ. 2488 มีคณะกรรมการอำนวยการคุรุสภาเป็นผู้ใช้อำนาจ และปฏิบัติหน้าที่คุรุสภา โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานคณะกรรมการองค์การค้า ของคุรุสภา เป็นหน่วยงานของโจทก์ร่วม ซึ่งจัดตั้งตามพระราชบัญญัติครูพ.ศ. 2488 มาตรา 5 อนุ 3 มีวัตถุประสงค์จัดหาผลประโยชน์แก่โจทก์ร่วมและอำนวยความสะดวกในการศึกษา มีผู้อำนวยการองค์การค้าของคุรุสภาเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ดำเนินกิจการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ขององค์การค้า ของคุรุสภา รวมทั้ง มีอำนาจหน้าที่ดูแลจัดการทรัพย์สินของโจทก์ร่วมในส่วนที่เกี่ยวกับองค์การค้าของคุรุสภาในทางที่เป็นประโยชน์ ภายใต้ระเบียบคุรุสภาว่าด้วยการบริหารองค์การค้าของคุรุสภาพ.ศ. 2503 ขณะเกิดเหตุ นายชุมพล เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรัตน์เป็นปลัดกระทรวงศึกษาธิการ จำเลยที่ 1เป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาด มีอำนาจหน้าที่บริหารงานเกี่ยวกับการตลาดและการขายสินค้าขององค์การค้าของคุรุสภาให้เป็นไปตามนโยบายของ ผู้อำนวยการองค์การค้าของคุรุสภา จำเลยที่ 2เป็นผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายการตลาด มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับการตลาดและการขายสินค้า ขององค์การค้าของคุรุสภา ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค รวมทั้งปฏิบัติงานตามที่หัวหน้าฝ่ายการตลาดมอบหมาย จำเลยที่ 3เป็นหัวหน้าส่วน ขายส่วนภูมิภาค มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบดูแลงานด้านการตลาดและการขายสินค้าขององค์การค้าของคุรุสภาในส่วนภูมิภาค จำเลยที่ 4เป็นหัวหน้าส่วนขายส่วนกลาง มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบดูแลงานด้านการตลาด และการขายสินค้าขององค์การค้าของคุรุสภาในส่วนกลาง วงเล็บ กรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑล จำเลยที่ 5เป็นผู้อำนวยการองค์การค้าของคุรุสภามีอำนาจหน้าที่ดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ขององค์การค้า ของคุรุสภา ดูแลจัดการทรัพย์สินของโจทก์ร่วมในส่วนที่เกี่ยวกับองค์การค้าของคุรุสภาในทางที่เป็นประโยชน์ต่อองค์การค้าของคุรุสภา จำเลยที่ 6เป็นหัวหน้าหน่วยขายภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบงานขายสินค้าขององค์การค้าของคุรุสภาในจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำเลยที่ 7เป็นหัวหน้าหน่วยขายภาคใต้ มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบงานขายสินค้าขององค์การค้าของคุรุสภาในจังหวัดภาคใต้ จำเลยที่ 8เป็นหัวหน้าหน่วยขายภาคเหนือ มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบงานขายสินค้าขององค์การค้า ของคุรุสภาในจังหวัดภาคเหนือ สำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติได้ทำสัญญาซื้อขายหนังสือแบบเรียนห้ามขาย ปีงบประมาณ 2540 กับองค์การค้าของคุรุสภาเป็นเงิน 373,416,812 บาท 80 สตางค์ โดยองค์การค้าของคุรุสภาเป็นผู้รับผิดชอบ ในการดำเนินการจัดพิมพ์และจัดส่งหนังสือแบบเรียนห้ามขาย ไปยังสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอหรือกิ่งอำเภอ มีจำเลยที่ 3 ที่ 4 และที่ 6 ถึงที่ 8 มีหน้าที่ในการดำเนินการจัดส่งหนังสือแบบเรียนห้ามขาย ไปให้สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอและกิ่งอำเภอกับเป็นผู้รวบรวม และทำเรื่องขออนุมัติเบิกค่าจัดส่งเป็นเงิน 37,341,681 บาท 25 สตางค์ซึ่งเป็นจำนวนเงินร้อยละ 10 ของสัญญาซื้อขายปี 2541 ปี 2541 นายชุมพลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้รับหนังสือร้องเรียนจาก ผู้อำนวยการองค์การค้า ของ ได้รับหนังสือร้องเรียนว่าผู้อำนวยการองค์การค้าของคุรุสภาทุจริตเกี่ยวกับการเบิกจ่ายค่าดำเนินการขายการจัดพิมพ์ จึงสั่งการให้นายสุรัตน์ปลัดกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานกรรมการองค์การค้า ของคุรุสภาตรวจสอบ แล้วรายงานข้อเท็จจริงว่ามีมูลตามที่ร้องเรียน นายชุมพล ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและเป็นประธาน กรรมการอำนวยการคุรุสภาได้มอบอำนาจให้ นายวิรศักดิ์ร้องทุกข์ต่ออธิบดีกรมตำรวจ เพื่อให้ดำเนินคดีแก่จำเลยทั้ง 8 ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เบียดบังยักยอกทรัพย์สินขององค์การค้าของคุรุสภา มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่ 1 และที่ 3 ถึงที่ 8 ว่าโจทก์มีอำนาจฟ้องหรือไม่ โดยจำเลยที่ 1 และที่ 3 ถึงที่ 8 ฎีกาทำนองเดียวกันว่า คดีนี้ผู้เสียหายคือโจทก์ร่วม ซึ่งมีคณะกรรมการอำนวยการคุรุสภาเป็นผู้แทนนิติบุคคล นายชุมพลในฐานะรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประธานกรรมการอำนวยการคุรุสภา ไม่ใช่ผู้แทนโจทก์ร่วม ทั้งไม่ใช่ผู้แทนอื่นที่ได้รับมอบอำนาจจากคณะกรรมการอำนวยการคุรุสภาให้ดำเนินการร้องทุกข์ดังนั้น นายชุมพลในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและประธานคณะกรรมการอำนวยการคุรุสภาจึงไม่มีอำนาจ ที่จะจัดทำหนังสือมอบอำนาจให้นายวีรศักดิ์ไปร้องทุกข์แทนโจทก์ร่วมได้ แม้นต่อมาคณะกรรมการอำนวยการคุรุสภาจะมีมติเห็นชอบว่า ให้หนังสือมอบอำนาจที่นายชุมพลมอบอำนาจมีผลตามกฎหมาย ก็ไม่มีผลทำให้การมอบอำนาจนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือมีผลเป็นการให้สัตยาบันเพราะหนังสือมอบอำนาจ ให้ร้องทุกข์ในคดีอาญาไม่ใช่เรื่องการมอบอำนาจให้ไปทำนิติกรรม ทั้งการร้องทุกข์ไม่ใช่การทำนิติกรรมสัญญาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ คณะกรรมการอำนวยการคุรุสภาจะให้สัตยาบันได้ การร้องทุกข์ในกรณีที่นิติบุคคลเป็นผู้เสียหาย จะต้องกระทำให้ถูกต้องตามข้อบังคับของนิติบุคคลนั้นๆ เมื่อการร้องทุกข์ในคดีนี้ ไม่ได้มีการมอบอำนาจให้แจ้งความร้องทุกข์โดยชอบจากคณะกรรมการอำนวยการคุรุสภา ซึ่งเป็นผู้แทนของโจทก์ร่วม จึงไม่เป็นการแจ้งความร้องทุกข์ตามกฎหมาย ทำให้การสอบสวนไม่ชอบ โจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้องนั้นเห็นว่า โจทก์ร่วม เป็นนิติบุคคลในกระทรวงศึกษาธิการ พระราชบัญญัติครูพ.ศ. 2488 มาตรา 4 และมาตรา 6 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวบัญญัติให้ คุรุสภามีอำนาจหน้าที่ให้ความเห็นแก่กระทรวงศึกษาธิการในการจัดการศึกษาโดยทั่วไป หลักสูตร แบบเรียน อุปกรณ์ประกอบการเรียน การสอน การฝึกอบรม การวัดผลและประเมินผลการศึกษา การนิเทศการศึกษาและการอื่นที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับการจัดการศึกษา ควบคุมและสอดส่องจรรยา มารยาทและวินัยครู พิจารณาโทษครูผู้ประพฤติผิดและพิจารณาคำร้องทุกข์ของครู พิทักษ์สิทธิของครู ภายในขอบเขตที่กฎหมายกำหนด ส่งเสริมให้ครูได้รับสวัสดิการต่างๆตามสมควร รวมทั้ง พัฒนาความรู้ ความสามารถคุณภาพและประสิทธิภาพของครู เมื่อโจทก์ร่วมมีฐานะเป็นนิติบุคคล ความประสงค์ของนิติบุคคลย่อมแสดงออกโดยผู้แทนของนิติบุคคลและนิติบุคคลนั้นอาจมีผู้แทนหนึ่งคน หรือหลายคนทั้งนี้ตามที่กฎหมาย ข้อบังคับหรือตราสารจัดตั้งจะได้กำหนดไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 70 พระราชบัญญัติครูพ.ศ.
2488 มาตรา 7 บัญญัติให้มี คณะกรรมการอำนวยการคุรุสภาประกอบด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานกรรมการ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นรองประธานอธิบดีทุกกรม และหัวหน้าส่วนราชการที่มีฐานะเป็นกรมในกระทรวงศึกษาธิการเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง และครูได้รับการเลือกตั้งจากสมาชิกคุรุสภาเป็นกรรมการ และให้ เลขาธิการคุรุสภาเป็นกรรมการและเลขานุการ และมาตรา 10 บัญญัติให้ กรรมการอำนวยการเป็นผู้ใช้อำนาจและปฏิบัติหน้าที่ของคุรุสภาตามมาตรา 6 และจะแต่งตั้ง อนุกรรมการหรือมอบหมายให้กรรมการอำนวยการคนหนึ่งคนใดไปทำการใดๆแทนก็ได้ องค์การค้าของคุรุสภาเป็น หน่วยงานหนึ่งของโจทก์ร่วม ซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2493 ตามมติของคณะกรรมการอำนวยการคุรุสภา โดยมีผู้อำนวยการองค์การค้า ของคุรุสภาเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ดำเนินกิจการภายใต้ระเบียบคุรุสภา ว่าด้วยการบริหารองค์การค้าของคุรุสภาพ.ศ. 2503 และอยู่ภายใต้การกำกับดูแล ของคณะกรรมการอำนวยการค้าของคุรุสภา แต่ คณะกรรมการองค์การค้าของคุรุสภาหาใช่ผู้แทนของ องค์การค้าของคุรุสภาไม่ เพราะ องค์การค้าของคุรุสภา ไม่มีฐานะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย หากแต่เป็นหน่วยงานหรือองค์กร หรือองค์การจัดหารายได้ของโจทก์ร่วม เมื่อบทบัญญัติมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติครูพ.ศ. 2488 บัญญัติให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานคณะกรรมการคุรุสภาโดยตำแหน่ง แสดงให้เห็นว่ากฎหมาย ประสงค์ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธาน คณะกรรมการอำนวยการคุรุสภามีส่วนในการกำกับควบคุมและสอดส่องดูแลโจทก์ร่วม รวมทั้งองค์การค้าของคุรุสภา ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของโจทก์ร่วม ให้ปฏิบัติการเป็นไปตามกฎหมาย ในฐานะประธานคณะกรรมการย่อมเป็นผู้แทนกระทำการใดๆต่อบุคคลภายนอก ทั้งการแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีแก่ผู้ทุจริตเบียดบังทรัพย์สินขององค์การค้าของคุรุสภา โดยกล่าวหา จำเลยที่ 5 ผู้อำนวยการองค์การค้าของคุรุสภากับพวกอันเป็นการปฏิบัติหน้าที่ปกติทั่วไปของผู้แทนนิติบุคคลจะพึงกระทำ ในทางปกป้องรักษาผลประโยชน์ของนิติบุคคล ที่ต้องกระทำเป็นการเร่งด่วน ภายในอายุความร้องทุกข์ตามกฎหมาย กรณีนี้ไม่ใช่เรื่องที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะ ประธานคณะกรรมการอำนวยการคุรุสภา ใช้อำนาจและปฏิบัติหน้าที่ของ คุรุสภาตามมาตรา 6 แห่งพระราชบัญญัติครูพ.ศ. 2488 ซึ่งเป็นอำนาจโดยตรงของ คณะกรรมการอำนวยการคุรุสภา ดังนั้น ในการร้องทุกข์นายชุมพลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการคุรุสภาโดยตำแหน่งจึงมีฐานะเป็นผู้แทนอื่นๆของโจทก์ร่วม ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 3 และมาตรา 5 อนุ 3 จึงมีอำนาจร้องทุกข์รวมทั้งมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปร้องทุกข์แทน เมื่อนายชุมพลในฐานะดังกล่าวมอบอำนาจให้นายวีระวิรศักดิ์ ไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีแก่จำเลยทั้ง 8 แทนโจทก์ร่วมตามหนังสือมอบอำนาจ จึงเป็นการดำเนินการที่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว พนักงานสอบสวนจึงมีอำนาจสอบสวนและโจทก์มีอำนาจฟ้องคดีนี้ ที่ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยและพิพากษามานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยในผลฎีกาของจำเลยที่ 1 และที่ 3 ถึงที่ 8 ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 ในประมวลกฎหมายนี้ อนุ 4 ผู้เสียหายหมายความถึง บุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำผิดฐานใดฐานหนึ่งรวมทั้งบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนได้ ดังบัญญัติไว้ในมาตรา 4 5 และ 6 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 3 บุคคลดังระบุในมาตรา 4 5 และ 6 มีอำนาจจัดการต่อไปนี้แทนผู้เสียหาย ตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในมาตรานั้นๆมาตรา 3 อนุ 1 ร้องทุกข์ มาตรา 3 อนุ 2 เป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญา หรือเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการมาตรา 3 อนุ 3 เป็นโจทก์ฟ้องคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา มาตรา 3 อนุ 4 ถอนฟ้องในคดีอาญาหรือคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา มาตรา 3 อนุ 5 ยอมความในคดีความผิดต่อส่วนตัว ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 5 บุคคลเหล่านี้จัดการแทนผู้เสียหายได้มาตรา 5 อนุ 1 ผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้อนุบาลเฉพาะแต่ในความผิดซึ่งได้กระทำต่อผู้เยาว์หรือผู้ไร้ความสามารถซึ่งอยู่ในความดูแลมาตรา 5 อนุ 2 ผู้บุพการี ผู้สืบสันดาน สามีหรือภรรยาเฉพาะแต่ในความผิดอาญาซึ่งผู้เสียหาย ถูกทำร้ายถึงตายหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถจะจัดการเองได้ มาตรา 5 อนุ 3 ผู้จัดการหรือผู้แทนอื่นๆของนิติบุคคลเฉพาะความผิดซึ่งกระทำลงแก่นิติบุคคลนั้น